จะหมดละเอ้ยอย่าหนูฮะอุ้ยหาสวยๆดูนี่ดูในดูดูในนี้เสร็จลูกจะได้เห็นทาเห็นนะไปร้องไห้มาหรอคะทร้องห่วยเลยร้องให้มาจะร้องไห้ก็หนูร้องไห้อ่ะร้องไห้ร้องไห้ ลองให้เสร็จแล้วหนูก็ทาปากเออเก่งน่ารักสวยค่ะเราต้องสวยอยู่ตลอดเวลาเก่งมากใช่สวย,สวยเลิศน,นามพูดคำว่าเลิศเหมือนครูหนูเลย <laughs> แม่เน่แม่เน่นี่อ่านว่าอะไรคะ <laughs> สวยมากค่ะ <c oughs> แล้วไปเลยลูกกินแม่ตัวหนึ่งหมดแล้วแม่ไปแม่เลี้ยงเขามาเช็คบินอ้าวแหนูอยากไปเร็วหนูก็กินทุกแม่ตัวหนึ่งค่ะเดี๋ยวแม่จะได้เรียกเขามาเช็คบินวิจิข้าทุกอย่างอาหารทุกอย่างนะลูกอยากกินชิกอกินกว้างถึงจะแม่ ตัวสุดท้ายเองอตัวเดียวเองลูกเราจะได้ไปกันนี่แม่ยังกินปลาให้หมดเรยดูดูดิแม่กินปลาให้หมดเลย,ดย,ดยเลยูกแต่แม่เรียกเขาเช็คบินเลยคนสวยเด็กดี๋ยวเราต้องไปจ่ายเงินค่าของเล่นอีกนะแล้วเดี๋ยวแม่ซื้อขนมอ่ะตอนกลับเราจะได้ไปร้านขนมกัน ว่าขนมไปขอบคุณค่ะตอนกลับจะได้ไม่ต้องรีบไม่ใช่จะขนมแบบเที่ยวี่ใครอะ่ะ <c oughs> น,นี่ใครวิจิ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 แสบนะทุกคนเห็นไหมอะไรนะคะข้าวติดผมเหรอคะใช่ใช่ไหมข้าวติดผมไหนอะ่ะข้าวติดผมอยู่นู่นเอาออกให้ข้าวติดผมอยู่นู่นเนี้ย หอ,อนี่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 นีอ่อุ้ยอยขอบคุณมากค่ะข้าวติดผมขอบคุณมากเลยค่ะลูกเดียวดูเดียวเช็คบินเินเลย,น,เลยน้องไมพี่เห็นข้าวดิดผมแม่ด้วยเนี่ยเลขขนาดเนี้ยใช่ทไม่หนูไม่เห็นนะ พี่เขาเห็นน่ะเขาน่ารักไหมกลัวแม่แม่จะไม่สวยพี่พี่เขาเป็นพลังบวกน่ารักมากมตัวเดียวเดี๋ยวแม่เรียกละถ้าหนูอยากไปเร็วแม่มหนูอยากไปเร็วแม่หนูอยากไปเร็วปุ้งตัวสุดท้ายสวยรัก็ร้งพุกตัวแม่ พี่หือชากาแฟในเซตติดแก้วหนึ่งได้ค่ะแด้วแก้วกาแฟเย็นหรือชาไข่พี่อ้อยเอาไม้กาแฟเอากาแฟอะไรเย็นเอาเย็นค่ะกุ้งตัวหนึ่งค่ะถ้ากุ้งตัวแม่ยกมือเรียก แม่พูดให้หนูปากว่าเช็คบินเนี่ยข้าวก็เสียดายถ้าเป็นแม่แม่กินหมดนี่แม่พยายามจะกินอันนี้ให้หมดเห็นไหมคะรุ่งนี้จะลอยรุ่งนี้จะลอยลจะไปไหมคะตัวเดียวเองสุดท้ายแล้วนี่อ่ะหนูก,กินอันนี้แม่กินอันนี้เมื่อกี้แม่ก็กินกุ้งให้ตัวหนึ่งนี่แม่กินช่วยอีกนะเนี่ย พร้อมยังคะแม่จะได้ยกมือเรียกเขาเช็คบินค่ะงาค่ะนี่ช่วยกันลูกแม่เขาช่วยไปไปปอนหรือเอาช่วยขึ้นหัอะไรเออเาจะขึ้นกับพี่อะไรตื่นมากเยี่ยมเก่งมากเลยอ่ะเยเอะ เช็สิิค่ะมีเชิคม่มีขลุยสนเจฟ่์แบน่ารกค่ะขอบคุณมากนะคะเห็นไหมตกลงตามที่เราคุยกันทุกอย่างเห็นไหมกินปุ๊บแม่ยกมือเลรียกเชิินโอเคูหุู่ปถึงยอดก็แคเย็นดขอบคุณค่ะน่เก็บการร่างได้เลยไหมไดเลยขล่เก่งที่สุดเลยเหรนไหม

เล่นเลยลูกป่ะไปค่ะไปแล้วได้ค่ะสแกนจ่ายนะคะขายอดอยู่ที่สองพร้อยบาทห้าร้อเยอะกว่านั้นค่ะห้าร้อยเยอะกว่านั้นค่ะหลักพันค่ะก็พัไม่ไม่หลักพัน่ดูเออะไรอะไรคะเลขข้างหน้าเลขไรบ้างไม่ข้างหน้าเลยค่ะดูนี่ไม่อะไรคะสออะไรคะหลักพันนะคะหลักพันค่ะ พันไงสองไอบค ได้ค่ะได้ค่ะไม่เอ้ว่ะนะด้คีทำันึ่งค่ะทำ้น่ไปเลยทํานึงแม่ลุกเลยลุกเลยกินเ้ยลองอันนี้ก่อนลองก่อนเราต้องลองดูเห็นไหมอร่อยอร่อยทม่ใช่เพราะสีขาวคุณน้องกันเห็นปะอร่อยก่านี้เลยเื้อต้อนก่อนปลากรอ อร่อยะนะอลแตงโมนี่มีแตงโมด้วยลูกมีสับปะรดอ่ะนั่ง่ะพี่ๆค่ะไปไปแล้วมีแม่ชิ้นสุดท้ายแล้วชิ้นสุดท้ายแล้วลูกขอบคุณค่ะชิ้นสุดท้ายแล้วลูก ไปไป,ไปเล่นก่อนปะลราปะไปวิ่งจับเลยปะค่ะไปเลยไปเลยไม่ได้อยู่นี่อยู่ที่นั่ไม่หยุดเลยมันก็หยุดเลยไ you หมไปแลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปเสร็จแล้วค่ะแม่ด้วค่ะ Terima kasih telah <laughs> menonton! นี้จะอดไม่อารีมาใจเย็นนะลูกทำดาวใจเย็นหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆอ่ะลองดูลองดูมาหายใจเข้าลึกๆหายใจหายใจลูกหายใจหายใจเข้ารหายใจเข้าหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆเออใจเย็นใจเย็น มีดีม่ดีบาานะคบ่มีหยุดด้วยไมหยุดสบายใจอิ่ม หายจเข้าหายใจเข้าลึกๆหายใจออกเยียดๆหายใจเข้าลึกๆให้พี่อ้อยดูดกาแฟช่วยใจด้วยตัดเดียวพี่คะพี่พี่อ้อยด,ดื่มกาแฟไปก่อนให้พี่อ้อยดูดดูดกาแฟก่อนแต่ยเย็นหายใจเข้าลึกๆเนี่ยลองทำดูลองทำดูครั้งหนึ่ง <laughs> ไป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 าหายใจเข้าเราลืมมาอะไรหายใจออกโดนมาแล้วเนี่ยมีกระโดดใครหายใจเข้าลูกนึกไปลาพี่พี่เขาก่อนมหมทุจรัทุจ้า,จาครั้งหนึ่งเราไปละไปก่อนนะคะไปก่อนนะคะทุกคนคะ่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะขอบคุณพี่พ่น้องทุกคนมากๆเลยนะคะแล้วก็สุขสันวันแม่ขอบคุณนะคะสวัสดีพี่ๆพ่อก่อนลกโอเคปะขอบคุณมากนะคะทุกคนคะอัอมขอบคุณะคะ่ะขอบคุณะคะ่ะ แต่ขึ้นไปข้างบนมันโอนได้ไง <c oughs> ไปก่อนนะคะทุกคน,นค่ะกนนะ็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนิดนึงให้พี 15, ่อ้อ,อยออกก่อนแล้วค่อยจ่ายคืนที่อ้อยใช่หรอคะ ผุ่นอีกไหมอะขุ่นเยอะเยอะอ้ามันอันนี้ร้อยบาทค่ะเอ๊ะใช่ไหมเมื่อกี้พี่อ้อยยี่สิบเออเหรอใช่ค่ะโอ้แพงไปไหมอะลูกมันหยอดไปแล้วแม่จีเนี่ยร้อยหนึ่งแน่สแกนได้ เมื่อกี้จ่ายไปแล้วเท่าไหร่นะคะ20 20เดี๋ยวเดี๋ยวแม่สแกนทุกคนค่ะแป๊บหนึ่งนะคะมาเอาชว์พี่เท่าห่อโอ้ยสีดำแมวดำแมวดำอเอาอีกไหมคะตัวละร้อยเอาสักร้อยตัวเลยไหมลูกโอ,โ,อโ,โอ้ยน่ารักมากนี่แหละคือคำตอบที่แม่อยากได้นย,ยตัวละร้อยบาทเอาสักร้อยตัว ร้อยตัวแม่แม่แม่หยอดแม่หยอดให้อีกเอาไหมคะแม่ยอาบ้าบ่ากับแม่อันที่แม่ส่งมาให้วิวอยู่ชั้นบนวันน้าชั้นบนเลยลูกแต่วันเนี้ยอ่ออะไรนะแฮปเปอร์แฮปเปอร์แหละใช่แฮปเปอร์แลนด์เข้าฟรีวันแม่อ่าใช่แม่ลูกเด้วย